ใบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงในโลกใบนี้อะไรที่จับต้องไม่ได้มีจริงในโลกใบนี้สำหรับความเชื่อส่วนตัวจ้า ฟิลเตอร์มันดีค่ะทุกคนฟิลเตอร์มันดีฟิลเตอร์มันดีแล้วก็ใช้สิใช่ไหมใช้สิแล้วก็มองนานๆเขาบอกอะไรการมองนานๆการเพ่งนานๆการอยากเป็นมันจะมีพลังบางอย่างไม่เหมือนก็คล้ายแหละ <laughs> สั่งเลยนะคะสั่งแบบ เชื่อสิเยลีขายของนะเยลีขายของต้องเป็นของที่ไม่ใช่แฟชั่นเยลีจะขายของที่เป็นตำนานนะคะครีมเมอรีน่าคือยี่ไม่ใช่ยี่สามสิบปีทุกคนสามสิบปีเยลียังไม่เปลี่ยนครีมเลยนะแล้วกระปุกเนี่ยใช้หนังสือกอไก่เนาะนะดูโลมากแต่ความโรมันแฝงด้วยความศักดิ์สิทธิ์ เพียง <laughs> แม่สวยใส แม่สวยใจดีรักรักอุ้ยลูก P I M P L E R N คนที่ไม่ชอบแม่คือยืมเงินแล้วไม่คืนคนที่ชอบไม่ชอบแม่ร่วมทำธุรกิจแล้วบอกว่าเจแล้วบอกว่าขาดทุนไม่ให้ตังค์แม่ คนที่เกลียดแม่ก็คือซื้อของแล้วไม่ให้เงินแม่แล้วเราจะไปแคร์อะไรล่ะในเมื่อถ้าจะออกสื่อหรืออะไรก็แล้วแต่เรามีหลักฐานหมดเนาะเรามีหลักฐานหมดทุกคนในโลกใบนี้ อย่าคิดว่าเป็นแบบ ตัวเองถูกไหมแม่ลีก็ไม่ได้คิดว่า อ่ะแม่ลีซื้อเพชร ซื้อเพชรหางหงส์อะ ที่เกสรพลาซ่า เป็นร้านเพื่อนแม่ลีเตรียมไปว่าเออฉันจะซื้อเม็ดนิดนะนิดติดหูเพื่อมันน่ารักพอเราไปเจอไปเห็นหางหงเนี่ยใช้มาตั้งไหร่อะยี่สิบสามสิบปีแล้วอีหางหง นะเจ้าของร้านชื่อคุณเปิ้ลขอบคุณนะคุณเปิ้ลถ้าคุณเปิ้ลยังจำเราได้นะเราเป็นเพื่อนของแต้มนะ แต้มธนิดานะ นะเป็นเพื่อนรักกันเลยนะตอนนี้แต้มก็อยู่อเมริกานะแต้มดูอยู่นะความรักที่เรามีกันอยู่นะเพื่อนนะอะไรจะเกิดมรสุมวันหนึ่งถ้าเจอจังๆน่ะความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะแล้วก็ความรักของเพื่อนเนี่ยจะอยู่นานความรักของเพื่อนเนี่ยมันจะอยู่ตลอดชีวิตนะบอกเลยว่าความรักที่ไม่ทะเลาะกันนะ ความรักที่รักจริงๆเนี่ยนะคำว่าเพื่อนเนี่ยไม่มีการเสื่อมสลายแล้วแม่ลีก็บอกเลยคุณเปิ้ลขอบคุณมากคุณลีเอาไปเลยค่ะเพชรเนี่ยตุ้มหู เดี๋ยวค่อยโอนเงินให้เปิ้ล เพราะแล้วแม่พูดว่าไงแล้วคุณเปิ้ลคะไม่เป็นไรค่ะพรุ่งนี้เนี่ยให้เลขาคุณเปิ้ลไปบ้านแม่เพราะระหว่างทางที่มาเนี่ยตุ้มหูเท่าไหร่ หลัก เราเกิดรถชนเสียชีวิตกลางทางล่ะ อะไรเกิดขึ้น บ้านเราจะรู้ไหมว่าเอาตุ้มหูเขามา อย่าทำให้ใครเดือดร้อน ไม่มีก็ไม่ใส่นะ เพราะอะไร เพราะว่าใครเอาของเราเราก็ไม่ชอบนะ แล้วใครมาเอาของเราเราก็ไม่ชอบนะ อะไรบางอย่างเนี่ยไม่อยากให้ใครทำอะไรกับเราก็ไม่ต้องทำกับเขา แค่นี้คือจบแล้วทุกคนมันเป็นเรื่องง่ายเลยนะ ไม่ต้องมาอ้อล้อไม่ต้องมาแบบเออสตรอเบอรี่หรือไม่ต้องมาอะไรมากมายเลยจริง ๆ ทุกคนทุกคนเกิดมาเพื่ออะไร เพื่อหาเงินใช้ ทุกคนเกิดมาเพื่ออะไร เพื่อดูแลตัวเอง ทุกคนเกิดมาเพื่ออะไรดูแลครอบครัวนะคนมีน้ำใจก็กลับไปดูแลครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง คนที่เขาไม่ดูแลครอบครัว พ่อแม่พี่น้องเพราะเขาดูแลครอบครัวตัวเองก็ไม่ไหวแล้ว ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะคะ บอกทุกคนนะคะ อ่าและย้ำนะคะ ที่ทุกคนชอบถาม ทุกวันนี้แม่ก็ยังใช้โมอิอยู่ เพราะอะไร ถึงจะหมดสัญญาถึงจะหมดอะไรก็บอกเลยว่าของเขาคือไม่เหม็น คุณเวลาที่เราฉุกเฉินนะ ทุกคนชอบถามเรื่องผมนะ ทุกคนต้องถามเรื่องผม จริงๆแล้วก็ผมก็สำคัญนะยาสระผมก็สำคัญ แม่ลีก็บอกเลยว่าจริง ๆแล้ว การดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นผมไม่ว่าจะเป็นผิวถามแม่ลี เพราะอะไร อย่าบอกว่า โอ๊ยเขาอะมีของของเขาแล้ว มีครีมของเขาแล้ว แล้วคิดว่าครีมของเราดีสุดเหรอไม่ใช่ครีมของเราแย่สุดเหรอไม่ใช่ มันอยู่ที่ step ของการที่จะใช้ว่าคุณถูกกับอะไร ไม่มีใครเราชอบผัดกะเพราใส่น้ำตาล ไม่มีใครหรอกชอบไข่เจียวใส่น้ำตาล แต่ก็มีบางคนที่เขาชอบ เช่นแม่ลี อะไรก็แล้วแต่นะบอกทุกคนเลยนะว่า แสงหาไม่ยาก แต่เวลาแสงหาแล้วอย่าไปกระทืบคนเขาแค่นั้นพอ แล้วเวลาเขาได้ดีมามันมองหน้ากันไม่สนิทนะ บางอย่างเนี่ยแสงเนี่ยมันมาได้เลย เพราะอะไร เพราะเราอะโดนประสบการณ์ตัวนั้น เพราะเขาเป็นจริงในสื่อใหญ่ๆนะเขาเป็นจริง ที่มันออกมาทุกอย่างนะเราได้ทำงานกับเขามันเป็นจริง แต่เรานิ่ง เพราะอะไร เพราะมันจบ ถ้าเราเข้าไปพูด เออใช่ ฉันก็โดนเหมือนกันแหละ ฉันอย่างงี้ จ่อมาที่เรา แสงเราเกิดเลย แล้วมันมีหลักฐาน มีการพูด มีการมีไลน์มีอะไรทุกอย่าง ถามว่าเราทำเพื่ออะไรอ่ะเขาล้มแล้วไปกระทืบเขาทำไม นะ เออ จับเขาได้ก็ยกขึ้นมา เออ แค่นั้นเอง แต่ให้เราไปยุ่งด้วย อีกเราไม่ยุ่งแน่นอน เพราะเรากลัว ถูกไหมเรากลัว เรากลัวที่สุดทุกวันนี้รับงาน เพิ่งรับงานมาสองงานเนี่ย ก็คือทนายเซ็นค่ะ ดิฉันก็กลัวค่ะ แม่ผมส่งผมตรงนี้น่ารักขอบคุณค่ะ คุณมิวแม่สวยมากขอบคุณค่ะลูก N U E N G R U T E T H A I หกสามหกเก้าแม่ลีคือแรงบันดาลใจในการดูแลตัวเอง ดูแลเลยเนี่ย ดูแลเลย ดูแลเลยทุกคน อ่ะ ถือนอนเป็นไงหนังเกาหลีเฮ้อสองเรื่อง เรื่องละสามชั่วโมงครึ่งเออเจ็ดชั่วโมง คอหักค่ะ คอเด้ง คอเดี้ยง อ่ะ อันนี้ก็ช่วยได้นะ เราไม่ขยับอะไรเลยมันก็ไม่ได้ จริงไหมทุกคนนะ อ่ะ เนี่ยไม่ต้องใช้หัวไม่ต้องใช้ไหล่ยืดขนาดนี้ก็ได้ เอียงให้มากที่สุด มันปวดอ่ะ ให้แข็งแรงขนาดไหนนะ เราจำแค่ท่าแค่นั้นคือเราจบทุกคน จริงไหมจริงไหมทุกคน ง่ายไหม ซี เอช สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาแล้วก็เข้ามาแวบนะก็โอเค แม่ก็ไม่ได้บอกว่า โอ้ยต้องกดไลค์แม่ต้องกดหัวใจพูดน้อยที่สุด เพราะถ้าเราพูดแล้วเหมือนเรา เนี่ยออกมาแล้วก็แบบให้คนเขาเดือดร้อน แล้วก็แม่แค่เข้ามานะลูกนะไม่ต้องเลย แล้วก็ไม่ต้องเลยมาให้ของขวัญอะไรแม่ไม่จำเป็นเลย เพราะว่าทุกคนไม่เป็นไรหรอกเราไม่ได้มาไลฟ์เพื่อหาของขวัญนะ แค่เข้ามาดูคอมเมนต์แม่ หรืออะไรแม่ก็ชื่นหัวใจแล้วนะ เพราะจริงๆแล้วอะการทำมาหากินของแม่ก็คือขายของขายของที่มนุษย์ต้องใช้ทุกวัน เช่นครีมนะ แล้วก็มีล้างหน้านะ แล้วก็มีล้างหน้าทุกคนล้างหน้าหลอดขนาดนี้นะ ขอโทษไม่ถึงห้าร้อยบาทวันนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สอยเลยนะคะ ไม่สอยแล้วจะผิดหวัง นี่เจลล้างไอแม่เซรั่มตัวนี้ สีชมพูทำให้หน้าใสวิ้งนะ ใสวิ้งก็คือหน้ามันจะเป็นน้ำเวลาหน้าเป็นน้ำก็จะสู้กับแสงแดดได้นะทุกคน แม่สวยที่สุดขอบคุณค่ะ โอ้ยจริงเหรอ จริงเหรอ โอ้ย แม่คือฉ่ำมากลุคนี้โอ้โห D E W K A R N R R U N ซื้อหนังสือทุกเล่มเลยทุกคน เพื่อภาษาอังกฤษทำงานกับฝรั่งด้วยทำงานกับฝรั่งนะนะ แต่ไทยซานทะเลนะ ฝรั่งพูดไทยป๋อเลยนะจบมองเทพอินเตอร์นะจบมองเทพอินเตอร์ ไม่คุยภาษาไทยเลย มาทำงานกับเยลีมันคุยภาษาไทยแทนเยลีแล้ว เยลีไม่ได้ภาษาอังกฤษสักตัวหนึ่งนะ ไม่ได้ภาษาอังกฤษสักตัวหนึ่งนะ เอออ่ะแล้วเราก็พูดบอกว่า เธอมาเมืองไทย เธอต้องพูดภาษาไทย แล้วฉันเป็นคนไทย ฉันจะพูดภาษาอังกฤษภาษาจีน ให้ทุกคนเหรอเรื่องอะเนี่ยนี่ประเทศของฉันประเทศไทยจะซื้อก็ซื้อ ไม่ซื้อก็อย่าซื้อจะทำงานด้วยก็ทำไม่ทำก็อย่าทำจะบอกว่าฉันไม่มี taste ฉันไม่เก่ง ฉันอย่างง้นอย่างนี้ภาษาอังกฤษไม่เป็น โอ้ยฉันไม่ได้สนหรอกรอเรือชัด อักขระชัด รับรองปรับปรุงแก้ไข เปลี่ยนแปลงฮะ คนไทย คนไทยค่ะ แต่เราลูกให้เรียนบิวให้เรียนภาษาอังกฤษเรียนอินเตอร์หลานสาวปู่เขาส่งเรียนอินเตอร์แต่ อันนี้มีปัญญาเรียนก็ให้เขาเรียนไปจริงไหมเรามีปัญญาส่งแล้วก็ส่งเขาไปแต่เราอะจะไปเอาอะไรล่ะแม่ชาวนาแม่อาบน้ำในนาขายอยู่ในนาเวลาตอนเที่ยงกินข้าวก็เอามือเนี่ยที่ที่ทำทำนาเนี่ยเอาเอาหวานปุ๋ยอะฉับฉับแล้วก็มาจิ้มน้ำพริกกิน อายุแปดสิบ ตับมีปัญหา คุณหมอบอกว่าคุณยายสูบบุหรี่เหรอคุณยายอย่างนี้เหรอตอบแทนหมอเลยเปล่าค่ะ แม่กินปุ๋ยเข้าไปแล้วเราจะไม่รักแม่เราเหรอ แม่เราไปนาขาฉ่ำอยู่ในนาเปียกหมดทั้งวันฝนตกดำนาเพื่อจะให้ ข้าวมันเกิดเป็นเม็ดแล้วส่งเราเรียนทุกคน ถ้าเราเป็นเด็กไม่ดี นะหน้าตาดีหุ่นดีเช็คเรตติ้งมีผู้ชายสิบคน ตอนที่ยังขอเงินแม่อยู่โอ้ยนรก นรก แม่ทำนาส่งเรียนวิไลครูลูกใส่รองเท้าส้นสูง โอ้ยกินกาแฟอยู่หอพักแม่ส่งเงินให้นะ นรก ฉันไม่เรียน ฉันไม่เรียน ฉันสงสารแม่ฉัน ฉันชอบความรักฉันอยากโดนผู้ชายกอดโดนผู้ชายจูบแต่ฉันทำไม่ได้ เพราะฉันกลัวท้อง เพราะแม่ฉันจะเสียใจ แม่ฉันมีลูกผู้หญิงคนเดียวคือมาลีโพหัก ถ้าแม่มีลูกผู้หญิงสามหรือสี่คนแล้วก็สตรอเบอรี่ได้มีแฟนตั้งแต่เด็กได้ให้พี่หรือน้องดูแลแม่แทนดิฉันก็ต้องรอจนแต่งงานค่ะกะว่าแต่งงานแล้วผู้ชายทิ้งดิฉันก็ไม่สนใจแล้วเพราะดิฉันเป็นลูกผู้หญิงเท่ากับแต่งงานแล้วได้บวชให้แม่ฉันแล้วค่ะลูกผู้ชายบวชค่ะดิฉันไม่ได้สนใจอะไรกว่าจะมีวันนี้ไม่ง่ายค่ะไม่ค่ายค่ะเช็ดกาบมะพร้าวเช็ดก้นค่ะหนังสือพิมพ์เช็ดก้นค่ะ บ้านไม่มีห้องน้ำค่ะจะต้องเก็บกดอะไรไปแล้วคะเวลาโตขึ้นมาก็ดูแลเขานอนกระดานก้นดำแล้วทำยังไงล่ะคะ อ๋อ คุณปูนิ่ม จริง จริง แล้วไปไหนก็โง่ค่ะ ให้เงินคน นะใครพูดก็เชื่อ เพราะอะไรเพราะการเชื่อมันน่ารักเพราะว่าไม่ฉลาดแต่คนที่เอาเปรียบเราเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยกินอาหารก็ไม่ถ่าย กินไม่หาอาหารก็ไม่ถ่ายยังไม่ทันตายเลยเต็มโลงแล้วแต่เราอะโดนเอาเงินไปเอาเปรียบโอ้ยกินอะไรก็ถ่ายพรวดพรวดโอ้ เวลาตายน่ะนอนได้สามคนเลยเราอะในโลงอะโอ้ยคำพูดออกมาจากไหนแรง เดือดไง เวลาเดือดเราก็มาไลฟ์ขายของ แล้วเราก็พูดจาเหน็บแนมคนได้ เพราะเขาเอาเปรียบเรา ฟังเพลิน <laughs> แค่